สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะจ๊ะ กลับมาพบกับเรา2คนเท่านั้นนะคะ นั่นคือน้องหมี Infinity Podcast แล้วก็พี่โสพล โสพลสุภะมั่งมี บรรณาธิการใหญ่ใหญ่แห่งออมมานี
ใหญ่ขนาดนั้นตัวอ้วนใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ ต้องขอเมาส์นิดนึงค่ะ เนื่องในโอกาสที่ว่าแบบทำงานออมมันนี่นี่ก็เริ่มต้นจริงๆต้นปีเนาะของพี่โสพลก็คือครบปีนะคะ
<laughs> ปีหนึ่ง ใช่ครับครบปีไปละ
ต้องบอกว่าเห็น เมาส์ว่าแบบเพจกลายเป็นเหมือน top 3 เนาะในใจของคนในด้านเกี่ยวกับเรื่องการเงินใดๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีความรู้สึกว่าคอนเทนต์วันหนึ่งวันหนึ่งนี่พูดแบบไม่ได้ล้อเล่นนะพี่คือเยอะมาก
ใช่
อยากลองไปนับดูแต่ว่า อาจจะยังไม่มีเวลาขนาดนั้นทีนี้แบบอยากฝากแบบถามพี่นิดนึงว่าแบบเฮ้ยในรอบปีใหม่นี้เราจะได้พบเจออะไรใหม่ๆกันบ้างคะของเพจ
อืม
Aom Money แล้วก็วันหนึ่งคอนเทนต์เดี๋ยวนี้มันเยอะขนาดไหนแล้วคะเนี่ย
ใช่ครับก็ที่จริงของออมมันนี่ปีนี้เราจะโฟกัสทางเรื่องของลงทุนหรือว่าการเงินการลงทุนซะมากขึ้นนะคือการเงินการลงทุนธุรกิจอะไรเงี้ยครับมากขึ้นเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย ของเราจะเป็นในเชิง personal finance แล้วก็จิตวิทยาการเงิน สักประมาณแบบ70-80%แล้วก็จะมีการลงทุนประมาณ20%ใช่ป่ะ ปีเนี้ยเราจะหันมาโฟกัสเรื่อง การลงทุนแล้วก็ธุรกิจ มากขึ้นนะครับผมเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆเรื่องของแบบสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันเพื่อที่แบบคนที่อ่านอะไรเงี้ยครับสามารถที่จะพลิกเอาไปใช้ประโยชน์ในการ ตัดสินใจในการลงทุนต่างๆได้นะครับผมก็ปีนี้เป็นเป้าหมายแหละว่าเราอยากจะลองปรับทิศทางให้มันแบบเป็นในเชิงนี้มากขึ้นประมาณนี้ครับเพราะว่า เรารู้สึกว่าเราอยากจะสร้างกลุ่ม เขาเรียกว่าไงกลุ่มผู้อ่านกลุ่มใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาเพราะว่ากลุ่มเนี้ยอย่างเมื่อก่อนเนี่ยครับเรามีกลุ่มผู้อ่านที่เป็น personal finance เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เหนียวแน่นอยู่แล้ว แล้วก็เวลาเราลงคอนเทนต์ไปอะไรเงี้ยสิ่งตอบรับค่อนข้างดีเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะสร้างเพิ่มครับก็คือเรื่องของ value ในการที่แบบคนอ่านอะ ได้รับสิ่งใหม่ๆแล้วกันครับมีคอนเทนต์ใหม่ๆมีในเชิงลึกมากขึ้นแล้วก็มีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ ธุรกิจนั้นธุรกิจนี้เข้ามาแล้วก็แบบมีแนวคิดของผู้นำอะไรเงี้ยครับเพิ่มเข้ามามากขึ้นคือก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่ว่า มันอาจจะมีในสัดส่วนที่น้อยอะไรเงี้ยครับก็เราอยากจะเพิ่มตรงเนี้ยให้มันดึงมันมากขึ้นประมาณนี้ครับก็ติดตามดูครับผมว่ามันจะเป็นปีที่ค่อนข้างท้าทายนะเพราะว่ากลุ่มคนอ่านของเราไม่ใช่กลุ่มนั้นมาตั้งแต่แรกแล้วการเปลี่ยนหรือว่าการเพิ่มสัดส่วนของกลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มคนอ่านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเพจโดยเฉพาะเพจที่establish แล้วมาชัวร์แล้วอะไรเงี้ยครับ การเปลี่ยนแนวทางแล้วก็การเปลี่ยนเส้นทางอะไรเงี้ยครับหรือว่าการเพิ่มสัดส่วนอะไรพวกเนี้ยมันจะ disrupt จังหวะของเพจพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะใช้เวลาช่วงหนึ่งครับในการที่จะปรับพฤติกรรมคนอ่านว่าเอ้ยแบบนี่คือสิ่งที่เราฟีดเข้าไปนะสิ่งที่ คนอ่านเสียงตอบรับเป็นยังไงดูว่าเขาชอบแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยครับเราก็จะค่อยๆปรับกันไปครับผมก็ช่วง 2-3 เดือนแรกนะครับเราก็จะเห็นอะไรที่มันแปลกใหม่มากขึ้นนะครับผม
อืมนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆวันนี้ที่จะมาพูดไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คืออยากฟังการอัปเดตเฉยๆทุกท่าน <laughs> ตามสไตล์นะคะแต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ
สนุกสนุก อืม
แก้วใช่ไหมคะ
แก้วครับแก้วช่วงนี้โด่งดังมากแก้ว
อ๋อ อืม
ชื่อว่า Stanley เนาะ Stanley นะครับผม น้องหมีเคยได้เห็น วิดีโอไวรัลที่ เพิ่งผ่านไปเมื่อปีที่แล้วที่แก้ว Stanley อยู่ในรถแล้วแบบ รถไฟไหม้แต่ว่าน้ำแข็ง
อ๋อ
ในแก้ว Stanley อะยังไม่ละลายปะเห็นปะ
คือดูแล้วรู้สึก Amazing มากว่า
Amazing
คือทุกอย่าง
ใช่
มันพังพินาศจริงๆนะในรถคันนั้น
เออเออเออ
ยกเว้นแก้วใบนี้ซึ่ง
เออ
มันก็แอบทำให้ตะลึงพรึงเพริดเหมือนว่า ในนั้นมันใส่อะไรให้เรากินเนี่ยพี่นี่พูดตรง
<laughs>
นะฮะ
ไม่มันเป็นแก้วสุญญากาศคือมันเป็นแก้วสุญญากาศแล้วก็แน่นอนคุณภาพมันดีแหละแล้วก็ทีนี้เนี่ยมันเป็นแก้วที่
อืม
อยู่มาตั้งแต่โอ้ยร้อยอายุร้อยกว่าปีแล้วอะ110 ปีอะไรเงี้ยครับซึ่ง มันเริ่มมาดังในช่วงแบบช่วงหลังๆนี้เองเนาะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับแบรนด์นี้นะครับว่าเฮ้ยแบบอยู่ๆมันเกิดดังขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็สิ่งที่ทำให้แบบ ตอนเนี้ยมันเป็นแก้วที่เป็นขวัญใจของคนแบบสาวๆแล้วกันแล้วก็คนที่แบบไปออกกำลังกายดูฮิปดูป๊อปอะไรเงี้ยครับเพราะแล้วก็ขายโซเอาอยู่ตลอดเวลาถ้าสมมติมีสีใหม่มาปุ๊บก็โซเอาโซเอาอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราก็อยากจะมาพูดถึงเรื่อง Stanley กันครับผมวันนี้นะครับก็ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 6-7 ปีก่อนตอนนี้ปี 2024 เนาะ 6-7 ปีก่อนก็ประมาณ 2015 2016 อะไรประมาณนี้ 2016 2017 อะไรเงี้ยครับ เมื่อพูดถึง Stanley ครับถ้าสมมติโดยเฉพาะคนประเทศไทยนะไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับเรียกว่าบริษัทเนี่ยอยู่มาประมาณ110 ปีอย่างที่บอกนะครับแต่ว่า ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่แล้วก็อยู่อย่างเงียบๆไปอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้บริษัทเนี่ยก็ผลิตนะครับ ขวดน้ำสุญญากาศนะครับเก็บอุณหภูมิ แบบเนี้ยมาเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ากลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ที่เขาสร้างขึ้นมาในกลุ่มแรกๆนะครับที่แบบเป็น target user เขาเป็น target แบบ customer ของเขาเนี่ยก็คือ กลุ่มหนุ่มๆสายลุยเนาะสาย outdoor camping หรือว่าคนที่แบบทำงานกลางแจ้งที่ต้องการจะมีขวดน้ำสุญญากาศเก็บอุณหภูมิแบบร้อนและแบบเย็นได้แบบหลายๆชั่วโมงไว้ข้างๆกายน้องหมีรู้ไหมว่ามันเก็บความร้อนความเย็นได้นานกี่ชั่วโมง
อ่า8 ชั่วโมงอะ
ให้เดาวันนั้นน่ะผมไปดูอ่ะที่เพิ่งไปไต้หวันมาแล้วก็ไปดูแก้วนี่แหละมันบอกว่าได้24ชั่วโมง
โอ้โห
เออ มันแบบผมแบบ
น่ากลัว
อยากลองซื้อมาแล้วใส่น้ำแข็งที่บ้านมากอยากรู้ว่ามันจะทนทานอากาศเมืองไทยไหมแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมานะเพราะว่าราคามันก็แพงแบบแก้วใบหนึ่งแบบ
อืม
1,600 1,700 อะไรเงี้ยครับซึ่งอ่ะ
อื
ราคาก็แรงอยู่นะครับผม ก็ไม่ได้ซื้อมานะครับแต่ว่าเขาเคลมมาประมาณนั้นเนาะก็ในปี 2019 ครับ แบรนด์จากเมืองซีแอตเทิลเนี่ย เขาเป็นแบรนด์จากเมืองซีแอตเทิลนะรัฐวอชิงตันขนาดผมอยู่ที่นั่นผมยังไม่รู้จักเลยอ่ะน้องหมีเข้าใจปะ
ม
สร้างรายได้แล้วราวๆประมาณแบบ70ล้านเหรียญเนาะตอนนั้นปี 2019 เนาะหรือประมาณแบบ 2,500 ล้านบาทอะไรเงี้ยครับโดยมีแก้วสุญญากาศหรือว่าขวดน้ำสุญญากาศที่เป็นสีเขียวนะครับสีตุ่นๆคลาสสิกถ้าสมมติใครไปดูในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยมันจะชื่อว่า Hammer Tone Green นะครับ Hammer Tone Green ก็จะเป็นแบบสีเขียวตุ่นๆอะไรเงี้ยครับเป็นสินค้าขายดีมาโดยตลอดแบบตั้งแต่เปิดบริษัทเลยนะครับก็เป็นสินค้าตัวนี้ที่ขายดีมาโดยตลอด เรียกว่าเป็นธุรกิจที่ทรงๆ ขายได้ แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไรนะครับผมจนกระทั่งมาในปี 2020 ครับ มีบางอย่างเกิดขึ้นนะครับผมสินค้าตัวหนึ่งที่เรียกว่า Stanley Quencher นะครับ Quencher Quench ก็แบบที่แบบกระหายน้ำอะไรเงี้ยเนาะ Quencher แบบดับกระหายอะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นแก้วเก็บความเย็นพร้อมหูจับนะครับ
อืม
ที่มีหลอดดูด เริ่มสร้างรายได้แบบโดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษแล้วก็หลังจากนั้นนะ4ปีต่อมาแก้วรุ่นนี้ครับก็เปลี่ยน Stanley บริษัทเดิมๆเนี่ยนะที่อายุ110ปีเนี่ย ให้กลายเป็นบริษัทที่สร้างรายได้กว่า750ล้านเหรียญหรือประมาณ 26,000 ล้านบาทนะครับผมจาก 2,500 จาก 2,500 ล้านมาเป็น 26,000 ล้านได้ยังไงภายใน4ปีแม่งแบบโคตรเจ๋งเลย Stanley เนี่ยแก้วใบนี้ครับ Quencher เนี่ยกลายเป็นแก้วเก็บความเย็นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดรุ่นหนึ่งของทั่วโลกเนาะ มาพร้อมกับสีสันลวดลายมากมายที่ถูกใจกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ที่ตลอด100ปีที่ผ่านมาเนี่ย Stanley มองข้ามมาตลอดนั่นก็คือผู้หญิงครับ ไม่ว่าจะเป็นนางพยาบาลนะครับคุณครูนักธุรกิจนักกีฬาอินฟลูเอนเซอร์หรือดาราคนดังที่ มีชื่อเสียงเนี่ย Quencher เนี่ยกลายเป็นแก้วเก็บความเย็นใบโปรดนะครับที่ถูกพูดถึงบนโลกออนไลน์อย่างมากกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเขาไปเลยนะครับถึงขั้นว่า บางคนรู้สึกว่ามันเป็นตัวตนของพวกเขาไปแล้วนะครับผม Stanley เนี่ยใช้กลยุทธ์อะไรถึงทำให้แก้วใบเนี่ยแก้ว Quencher เนี่ยกลายเป็นสิ่งของที่ ต้องการของลูกค้าได้นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับผม ย้อนกลับไปในปี 2016 นะครับ Stanley Quencher นะครับเปิดตัวนะครับในปี 2016 มีขนาดประมาณ 40 ออนซ์ 40 ออนซ์นี่ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่แบบ กี่ร้อยมลก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็แก้วใบใหญ่อยู่อะไรเงี้ยครับ40 ออนซ์แล้วก็ ถูกเปิดตัวออกมาด้วยราคาราวๆ45เหรียญถึง55เหรียญประมาณ 1,550 ถึงประมาณ 1,900 เนาะ มีด้ามจับนะครับเพื่อความสะดวกในการหิ้วไปข้างนอกเนาะ เป็นหูอะไรเงี้ยเป็นหูจับส่วนด้านล่างเนี่ยมันก็จะทรงเล็กหน่อยเหมือนคล้ายๆกับแก้วที่แบบสามารถที่จะเอาใส่ไว้ใน cup holder ได้ในประมาณนี้นะครับข้างบนก็จะใหญ่ข้างล่างก็จะเล็กนะครับเป็นทรงแบบนี้ เหมาะสำหรับหิ้วแบบเดินไปเดินมาอย่างนี้ครับ จุดเด่นก็มีสีสันสวยงามนั่นแหละแต่ว่าเว็บไซต์ก็โปรโมทเนาะ ด้วยภาพแบบคนออกกำลังกายไปเล่นโยคะอะไรเงี้ยครับแน่นอนเขามองเห็นว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มผู้หญิงแหละอะไรประมาณนี้แต่ว่า ปัญหาคือมันไม่ได้รับความนิยมครับ ปี 2016 เปิดตัวแต่ไม่ได้รับความนิยมเลยแบบขายไม่ค่อยดีนะครับผมปีแล้วปีเล่านะครับยอดขายก็แบบมันก็ไม่ได้โตขึ้นนะผมเข้าขั้นแบบแย่เข้าขั้นแบบแย่ซะด้วยซ้ำเพราะว่าปี 2019 อ่ะ Stanley เนี่ยตัดสินใจนะครับหยุดโฆษณาสินค้าตัวนี้แล้วก็ไม่เอามาวางขายบนชั้นอีกเลยนะครับผม เรื่องมาเปลี่ยนนะครับตอนที่ Terence Riley นะครับ ถ้าสมมติใคร รู้จักชื่อนี้นะก็อาจจะพอรู้จักเพราะว่าเขาเป็นคนที่ดังมากจากรองเท้า Crocs น้องหมี เข้ามารับตำแหน่งประธานบริษัทคนใหม่ในปี 2020 ซึ่งตอนหน้านี้เขาเคยอยู่กับCrocs มาก่อน Crocs น้องหมีรู้จัก Crocs นะรองเท้า
ค่ะ
Crocs ที่หน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดนะ
อืม
ซึ่งเป็นผู้ที่นำกลยุทธ์ ที่เปลี่ยนรองเท้าหน้าตาน่าเกลียดเนี่ย ให้กลายเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมทั่วโลกได้เพราะว่าการไป collab กับแบรนด์อื่นๆแล้วก็สร้างสื่อออนไลน์อะไรเงี้ยครับทำให้ Crocs เนี่ยกลายเป็นที่ต้องการ ของลูกค้าทั่วโลกได้นะครับสร้างมูลค่าต่างๆให้ Crocs ได้เขาก็ประสบความสำเร็จมาแล้วกับ Crocs แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ Stanley นะครับ หลังจากเข้ามาเริ่มงานเนี่ยไลลี่ครับ ใช้เวลาว่างช่วงหนึ่งช่วงแรกๆเนี่ยประมาณหลายเดือนนะครับก็ไปเดินคุยกับพนักงานก็เหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่า listening tour เนาะ listening tour ก็เหมือนคล้ายๆกับเดินถามพนักงานว่าแบบฝั่งนี้เป็นไงฝั่งนี้เป็นไงมีปัญหาอะไรไหมนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับก็ถามว่าอันไหน work ไม่ work อันไหนควรเอาออกเอาเข้าอะไรเงี้ยครับก็ เป็นการแบบไปถาม survey ลูกน้องนะครับว่าเอ้ยเป็นเรื่องที่ดีนะผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เขาแบบ เราได้เห็นนะว่าแบบคนที่อยู่แถวหน้าเขาเห็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับอย่าไปนั่งแต่แบบอยู่ข้างในเราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรนะครับก็ เขาก็เลย ไปคุยกับพนักงานทุกๆคนจนมาเจอพนักงานคนหนึ่งนะครับเขาพูดถึงกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ผู้หญิงจากรัฐยูทาห์นะครับเจ้าของเว็บไซต์แนะนำสินค้าสำหรับผู้หญิงที่มีผู้ติดตามเยอะมากๆชื่อว่า The Buy Guide นะครับผม ที่ไออินฟลูเอนเซอร์กลุ่มเนี้ยเขาชื่นชอบแก้ว Quencher นี้มาก แล้วก็ คนผู้ก่อตั้งนะครับคนหนึ่งนะครับเว็บไซต์เนี่ยถ้าจำไม่ผิดมีผู้ก่อตั้งประมาณ3คนเนาะผู้ก่อตั้งคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่า Ashley Lesueur เนี่ยหนึ่งในผู้ก่อตั้งเนี่ยเคยซื้อแก้วใบนี้นะครับจาก Bed Bath & Beyond ซึ่งเป็นร้านขายของนะครับทั่วไป retailer ทั่วไปในอเมริกาครับแต่ตอนนี้เหมือนคล้ายกับ bankrupt ไปแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด ในปี 2017 คือแอชลีย์เนี่ยไปซื้อแก้วใบนี้มาแล้วก็เฮ้ย ชอบมากชอบแก้ว Quencher นี้มากถึงขั้นว่าเธอซื้อแก้ว Quencher เนี่ยเป็นของฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็แนะนำบนเว็บไซต์ต่างๆนะแล้วก็แบบ พูดต่อๆกันแบบเหมือนใครก็ว่าเฮ้ยแบบแก้วนี้ดีมากเลยนะแบบมันเก็บความเย็นได้ดีมากเหมาะในการที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยคือแบบอวยคือแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ชอบแก้วใบนี้มากคือแบบพยายามพูดถึง พอข่าวเรื่องว่าStanley เนี่ย จะไม่ขายเนาะ เธอก็แบบเฮ้ย ก็ติดต่อ Stanley เลยทันทีว่าเฮ้ยเนี่ยทำต่อไปได้ไหมเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ดีมากๆอะไรเงี้ยครับซึ่งเขาก็ติดต่อ Stanley มาเนาะมันก็ขอร้องให้ผลิตสินค้าต่อไปอะไรเงี้ยเพราะมันดีแต่ว่า Stanley เนี่ยก็ไม่ได้สนใจมากเท่าไหร่นะครับยอดขายไม่ดีอ่ะใช่ไหมคุณเป็นบริษัทแต่ยอดขายไม่ดีอะไรเงี้ยครับก็ถ้าสมมุติว่าคุณแอชลีย์อ่ะสนใจก็สั่งแบบล็อตขายส่งมาได้นะเดี๋ยวเราทำให้อะไรเงี้ยครับ10,000 ใบ 10,000 ใบก็มี
อืม
ขายส่ง ล็อต10,000 ใบ <laughs> แอชลีย์บอกหน้ามืด <laughs> แอชลีย์บอกว่าเธอรู้สึกเหมือนแบบเซ็นสัญญาซื้อบ้านน้องหมีเข้าใจปะก็ประมาณ15ล้านนะครับ15ล้าน <laughs> ซื้อแก้วไอเนี้ย10,000 ใบก็ประมาณ15ล้านบาทแอชลีย์ก็แบบเอาไงดีว่าอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกเหมือนแบบเซ็นสัญญาซื้อบ้าน ก็เลยว่ามันเป็นความเสี่ยงครั้งใหญ่นะครับใช้เงินทุกบาทที่ เว็บไซต์ของพวกเขามีก็คือแบบก็ไปคุยกับ co-founder ทั้งหลายนะเฮ้ย เราจะเอาดีเพราะว่าอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าซื้อมาเนี่ยมันจะได้ราคาถูกกว่า ซื้อมาแบบล็อตขายส่งใช่ไหมมันจะได้ราคาถูกกว่าที่ขายตามร้านเว็บอยู่แล้วล่ะแต่ว่าพอไปขายมันก็ได้กำไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติขายไม่ได้ใช่ไหมไม่ของค้างเตอร์10,000 ใบนะเว้ย <laughs> มึงแบบสต็อกอะไรสต็อก10 ล้านอ่ะมึงแบบคิดดีๆอะไรเงี้ยครับ สุดท้ายนะครับ ก็ทำก็สั่งนะครับผมสั่ง ไป10,000 ใบนะครับและโชคดีที่มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะเพราะว่า ไอ้แก้วใบเนี้ยแก้ว Quencher เนี่ยครับขายหมด 5,000 ใบภายใน4วันแรกที่ลงขายสินค้าและอีก
อื้อฮือ
5,000 ใบ ล็อตที่2นะครับ ในเวลา2ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นนะครับคือแบบโหขายหมดเร็วมากภายในประมาณเวลาอาทิตย์เดียวนะครับ เมื่อไลลี่เนี่ยได้ฟังเรื่องราวเนี่ยเขาก็มองเห็นทันทีเลยว่านี่แหละ S curve ครั้งใหม่ของ Stanley ละนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วแบบเฮ้ยแบบ มันนี่แหละคือสิ่งที่แบบจะผลักดันให้ Stanley เนี่ยเติบโตจากจุดเดิมที่ย่ำอยู่กับที่มานานเป็นร้อยๆปีนะครับ ตัดสินใจร่วมเขาก็โทรไปติดต่อ partner เลยเขาก็โทรไปติดต่อคุณแอชลีย์เลยว่าเฮ้ยเนี่ยขอมาเป็น partner กันได้ไหมมาทำงานร่วมกันนะจากที่ไม่สนใจเขามาก่อน <laughs> ก็โทรไปติดต่อเขานะครับแอชลีย์ก็บอกว่าโอเคก็ชื่นชอบผลิตภัณฑ์อยู่แล้วนะครับก็เลยแบบทำงานร่วมกันแล้วออกสีใหม่ให้นะครับ เป็นสี Desert Sage นะแล้วก็ครีมนะครับผมสีครีมแล้วก็ Desert Sage เพิ่มมานะครับผมเขาบอกว่าประสบการณ์ของผมที่ Crocs เนี่ยบอกว่า โอกาสด้านอินฟลูเอนเซอร์แบบนี้แหละคือเวทมนต์ที่ Stanley กำลังต้องการนะครับผมแล้วเราก็คิดถูกนะครับ The Buy Guide เป็น partner ที่ยอดเยี่ยมมากและช่วยให้เรา สร้างปรากฏการณ์ Quencher ได้สำเร็จ Quencher Phenomena เนาะได้สำเร็จนะครับ ความสำเร็จเนี่ยเปรี้ยงปร้างแบบทันควันเลยนะครับในปี 2020 นะครับ หลังจากเป็น partner กันได้ปีเดียวเนี่ยแก้ว Quencher เนี่ยขยับขึ้นเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุด ของบริษัทนำหน้าขวดน้ำสุญญากาศเก็บอุณหภูมิที่ครองอันดับหนึ่งมาโดยตลอดนะครับผม ตอนปี 2019 เนาะที่พูดไปก็คือมีรายได้ 70 ล้านนะครับปี 2020 มีรายได้ 94 ล้าน ปี 2021 มีรายได้ 194 ล้าน และปี 2022 มีรายได้ 402 ล้านนะครับผมก็เติบโตมาเรื่อยๆ แล้วก็ปีนี้ก็น่าจะแบบเกิน600 กว่าล้านเลยประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าเป็นการเติบโตที่แบบเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆนะครับด้วยสีสันที่แบบหลากหลายเนี่ยทำให้ Quencher นะครับกลายเป็นสินค้าหรือว่ากลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะติดตัวไปได้ ทุกสถานการณ์นะครับคือคนไม่ได้มองแก้ว Quencher เนี่ยเป็นแค่แก้วเก็บความเย็นอีกต่อไปละแต่เป็นเหมือน item แฟชั่นที่คนซื้อไปเพื่อแบบถือเดินสวยๆอะไรเงี้ยถ่ายรูปลง Instagram เวลาไปออกกำลังกายว่าแบบ ทำงานนั่งร้านกาแฟอะไรเงี้ยติดแก้ว Quencher เนี่ยไปวางไว้ในรูปด้วยนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนโซเชียลมีเดียนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเวลาอะไรก็ตามที่มันแบบเริ่มดังบนโซเชียลมีเดียปุ๊บเนี่ยคนก็จะเริ่มตามกระแสกันมีคนมีดารามีคนนั้นคนนี้แบบเริ่มทำเริ่มซื้อมาใช้อะไรเงี้ยครับก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆนะครับบนโลกออนไลน์แล้วก็บน TikTok ด้วยนะครับผมลูกค้าหลายคนนะครับเริ่มเก็บเป็นคอลเลกชัน เพื่อ match กับสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับอย่างเช่นแบบเสื้อผ้า สีเล็บ สีรถ หรือว่าอารมณ์ตอนนั้นหรือแม้แต่ห้องครัวก็ตามนะครับผมเพื่อตอบแล้วก็ไอ้ Stanley เนี่ยก็แบบออกสีมาเยอะมากๆนะครับออกสีมาเยอะมากๆมีคนหนึ่งมี content creator คนหนึ่งชื่อว่าเชลซีเอสเปโฮนะครับเขาเป็น content สายออกกำลังกายนะครับผมเขาบอกกับเว็บไซต์ CNBC ว่าแบบเธอรู้จักแก้ว Quencher ในปี 2022 นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ซื้อเก็บมาเรื่อยๆเป็นคอลเลกชันไป มีตอนนี้มีประมาณ47ใบนะครับผมในบ้าน 47 ใบมีแก้ว 47 ใบในบ้านต้องมีคิดดูแล้วก็ เขาบอกว่าในวันที่เวลามีเยอะหน่อยมีเวลาเยอะๆว่างๆอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเลือกหาแก้วสีที่เหมาะกับ ที่ตัวเองต้องการในวันนั้นนะครับอย่างเช่นแบบ อยากจะใช้เข้ากับเสื้อผ้าอยากจะใช้เข้ากับกางเกงหรือว่าอะไรก็ตามหรือสีเล็บอะไรก็ตามเนี่ย เขาบอกว่าถ้าไม่มีแก้ว Quencher เนี่ยติดตัวเนี่ยมันก็เหมือนแบบ รู้สึกว่าวันนั้นอ่ะไม่ได้ดั่งใจอ่ะเหมือนนะครับแบบถ้าไม่ได้สีที่ต้องการอะไรเงี้ยครับมันรู้สึกว่าวันนั้นแบบไม่ได้ดั่งใจเลยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะครับผม แล้วก็แก้ว Quencher เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากอย่างที่พูดไปเนาะก็คือแบบบน TikTok เนี่ย ถ้าสมมติค้นหาคำว่า Stanley Tumbler นะครับจะมีวิดีโอที่ถูกดูไปแล้วประมาณ900ล้านครั้งนะครับผม900ล้านครั้งมีไวรัลวิดีโอในนั้นอีกเยอะมากหนึ่งในนั้นที่เราพูดไปก็คือวิดีโอที่รถไฟไหม้แล้วก็แก้วไอ้เนี่ย Stanley เนี่ยไหม้ น้ำแข็งในนั้นไม่ละลาย ซึ่ง น้องหมีรู้ไหมคนที่เป็น head นะครับไลลี่เนี่ยก็ตอบอันนี้ด้วยนะ ตอบวิดีโออันนี้ด้วย ว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะซื้อรถคันใหม่ให้คุณนะ
เออใช่เห็นเป็นแบบไวรัลมากเออใน
จำได้ไหม เออเป็นไวรัลมากเนาะอืมใช่ครับ แต่ว่าเขาก็บอกนะครับว่าเอ้ยไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ <laughs> แต่ว่าเขาบอกว่าเออเนี่ยประสบการณ์ของผมที่ Crocs เนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยวัฒนธรรมแห่งการ collab แล้วก็การ drop สินค้า การ drop สินค้าเหมือนคล้ายๆแบบการวางสินค้าเป็นคอลเลกชันเล็กๆอะครับน้องหมีเหมือนคล้ายว่าอ่ะส่งdrop
อืม
นี้ก็คือแบบออกมา500ใบ drop นี้ออกมาแบบ300ใบแบบเป็น limited edition แล้วกันนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าพอเราเริ่มแบบมีฐานลูกค้าที่ชัดเจนนะครับ ก็ พร้อมในการที่จะ collab ละหลังจากที่เขาสร้าง ชื่อเสียงเนาะสร้างคอลเลกชันสร้างคนสร้างฐานแฟนได้ในระดับหนึ่งแบบ ก็เริ่ม collab ครับ ก็เริ่ม collab กับ แบรนด์ต่างๆนะครับผมก็ดัน Quencher เนี่ยให้ดังมากขึ้นอย่างเช่นการไป collab กับ Starbucks นะครับ การไป collab กับ Nivea น้องหมีเคยเห็น Nivea Stanley ปะ
อืม
แก้ว Nivea Stanley <laughs>
โอ้โห
สีน้ำเงิน <laughs> ไม่แบบ
อืม
ไป collab กับ Target นะแบรนด์ไอ้ร้านสะดวกซื้อ
นั่นค่ะอืม
แม่งแล้วก็ไป collab กับ ดาราหลายๆคนนะครับ ที่แบบอยากออกสีของตัวเองหรือว่าอะไรเงี้ยครับเป็นรุ่นของตัวเองออกมา ก็ คือแบบ มันกลายเป็นแบบ phenomena เนาะปรากฏการณ์ Quencher ที่อย่างเช่นแบบใน Target อะพอออกสีใหม่วางสีใหม่ปุ๊บเนี่ยคุณต้องแบบคนเข้าแถวรออยู่หน้าห้างเพื่อที่จะไปซื้อแก้วใบนี้ แล้วเอาไปขายต่อบน eBay แก้ว 45 เหรียญไปขายต่อบน eBay แบบ 300-400 เหรียญอะไรเงี้ยครับราคาพุ่งขึ้น 6-7 เท่าก็ไปขายกัน ก็ถึงขั้นแบบต้องกำหนดอะครับว่าคนหนึ่งซื้อได้ไม่เกิน2ใบอะไรเงี้ยครับแล้วก็วางปุ๊บหมดในเวลาไม่กี่ชั่วโมงคือหมดเลยนี่ครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผม คือไลลี่ก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาพยายามทำก็คือ ผลิตมาให้เยอะเพียงพอกับ ความต้องการที่ยังจะมีเหลืออยู่อะไรเงี้ยครับไม่คือไม่ผลิตเยอะเกินไปจนแบบมันเป็นของที่เหลือ แต่ว่าผลิตให้มากพอที่จะแบบสร้างแบบผลกำไรที่ในระยะยาวได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ตามรายงานนะครับ Stanley Quencher เนี่ยขายไปแล้วประมาณ 10 ล้านใบเนาะความต้องการในตลาดเนี่ยก็ยังสูงมากนะครับ ซึ่งส่งผลดีต่อผลิตภัณฑ์อื่นๆของบริษัทด้วยเนาะเพราะว่าพอคนเริ่มรู้จักแก้ว Stanley จาก Quencher ใช่ไหม คนก็ไปหาซื้อสินค้าอื่นๆที่เป็นสินค้าที่ดังของเขาอยู่แล้วอะที่ดีของเขาอยู่แล้วคือต้องบอกว่าสินค้าของเขามันดีไง ต้องบอกก่อนว่าสินค้าของเขามันดีไม่ใช่ว่าดังแล้วมันไม่ดีนะเว้ยคือแบบ แก้ว Quencher เนี่ยมันดีมาก <laughs> แล้วเก็บความเย็นแล้วเก็บความร้อนเนี่ยมันดีมากๆแต่ว่าพอมันดังปุ๊บคนก็เริ่มไปหาซื้ออย่างอื่นเนี่ยพวกแบบ แก้วสุญญากาศไอ้แก้วแบบแก้วน้ำแบบปกติทั่วไปอะไรเงี้ยครับกล่องข้าวหรือว่าอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นอะไรที่สินค้าอื่นนะครับได้รับอานิสงส์ไปด้วยเนาะยอดขายก็เริ่มแบบ เริ่มกระเตื้องขึ้นในหมวดหมู่อื่นๆที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ก็ ความสำเร็จของ Stanley นะครับก็มาจากการผสมผสานกันอย่างลงตัวนะครับระหว่างลูกค้ากลุ่มใหม่ๆก็คือกลุ่มผู้หญิงแล้วก็กลุ่มคนที่อยู่ในวัยทำงานนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละคือแบบ อย่างเมื่อก่อนนะผู้ชายอาจจะแบบเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมเป็นแบบ outdoor อะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนเนี้ยพอเริ่มดังผู้หญิงก็ซื้อผู้ชายก็ซื้อใช่ไหมครับก็แบบเริ่มเจนใหม่ๆนี่ก็เริ่ม ชอบนะครับผม กลุ่มคนที่มีกำลังจ่ายนะครับผมพร้อมกับ ร่วมงานกับ partner ที่สำคัญอย่าง The Buy Guide นะครับผมสร้างฐานลูกค้าที่รักในตัวสินค้าแล้วก็แบรนด์จริงๆ collab กับคนที่มีชื่อเสียง แบรนด์ดังๆอื่นๆแล้วก็สร้างกระแสบนโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับสิ่งที่มองข้ามไม่ได้คือผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันดีมากๆมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงไม่อยู่มาถึง110ปีถูกไหมมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่มานานเพียงแต่ว่ามันต้องการ สิ่งกระตุ้นใหม่นะครับตัว accelerator ตัวใหม่ที่แบบทำ S curve ใหม่ที่มันทำให้ธุรกิจเนี่ยมันดันขึ้นไปข้างหน้าได้อีกครั้งหนึ่งก็ Quencher เนี่ยเป็นจังหวะที่พอดีแล้วก็การที่ไลลี่ได้ไปร่วมงานกับ The Bike Guide ก็ทำให้มันเป็นจุดกระแสประมาณนี้ตรงนี้ขึ้นนะครับผมก็ บทเรียนเรื่องนี้ก็คือว่านะหลายๆธุรกิจนะครับบางครั้งเนี่ย ของดีอ่ะเรามีอยู่ในมืออยู่แล้ว มันอาจจะแค่ต้องการแบบ การจัดหีบห่อใหม่การร่วมงานกับ partner ที่ดีขึ้นและนำเสนอในรูปแบบที่เข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆที่กว้างขึ้นเนาะบางที ใครก็ตามที่มีทำธุรกิจอยู่ในเวลานี้นะครับเราอาจจะมี Quencher ของตัวเองอยู่ในมือแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยลองหาให้ดีนะครับเผื่อว่าจะเจอครับผมนะครับ
นี่นะคะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมี tipping point นะคะ ที่แบบมันทำให้เกิดกระแสการเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่อาจจะเป็นของไม่ได้คูลอะไรขนาดนั้นนะ อยู่ดีมันมาเป็นเทรนด์เลย
ใช่
มันก็ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าอ่ะถัดไปคือความยั่งยืนของบริษัทนั่นแหละว่าจะไปได้อีก ไกลและนานแค่ไหนนะ เราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมนะคะ ชาวเผือกก็คือนั่งมองอยู่ว่า เอ๊ะ แต่
<laughs> น้องหมีต้องไปซื้อน้องหมีต้องไปซื้อต้องมาทดลองแล้วว่า24ชั่วโมงจริงหรือเปล่า
โอ้โหไม่เอาอะกลัว
ถ้าสำหรับใครก็ตามที่เป็น สายเขาเรียกว่าไงเป็นสายเก็บหรือว่าแบบตามเก็บ Quencher อยู่ยังไงมาคอมเมนต์ให้ฟังได้นะครับว่าเอ้ยแบบประสบการณ์การใช้งานจริงๆเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันซึ่งเราเป็นสายอย่างที่น้องหมีบอกเราเป็นสายตามข้อมูลตามอ่านแต่ว่าเราไม่ได้แบบเป็นลูกค้าจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้ตามซื้อนะ ก็อาจจะแค่ดีใจเวลาเห็นแต่ว่ามองผิดแล้วก็คือรู้สึกว่าอาจจะยังไม่จำเป็น
ใช่
อันนี้ก็ฝากทุกท่านนะ เราจัดรายการไม่ได้ให้ท่านไปตามซื้อทุกอันที่เราพูดนะ อันนี้ฟังไปผ่านๆทุกท่านให้แบบว่า แนวธุรกิจใดๆนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ฟังเราเมาส์แตกกันจนจบรายการ แล้วก็ในรอบสัปดาห์หน้าเราจะพาทุกท่านไปพบกับใคร เมาส์กับใครนะคะ ยังไงฝากติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้น้องหมีและพี่โสพลต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงและลาไปก่อนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ